สวัสดีครับ นี่เราก็อยู่กันที่วัดป่า วัดป่าภูพานหรืออะไรนะ วัดป่าภูพานนะ ครับ ติดหนึ่งในสิบ Unseen Thailand นะครับ สำหรับวัดนี้นะครับที่ช่องเม็กนะครับ ใครผ่านมาที่อุบลนะฮะ ก็ลองมาแวะดูนะครับ มาแวะเที่ยวแวะชมสถานที่ได้นะครับ เดี๋ยวเอาอีกรอบกันวัด อ่า ปู่นี่ชื่อวัดป่าแล้วนะปู่
วัดภูพร้าว
วัดป่าภูพร้าว
ไม่ไม่ไม่มีป่านี่นี่วัดภูพร้าวเออวัดภูพร้าว
วัดภูพร้าวใช่ไหม วัดภูพร้าวนะ ช่องเม็ก อุบลราชธานีนะ นี่นะครับ เดี๋ยวให้ดู นี่นี่ติดหนึ่งในสิบ Unseen Thailand นะครับ
เออวัดเรืองแสงไงกลางคืน
อันนี้ถ้าจะให้สวยจริงต้องมาเที่ยวกลางคืนนะ
ตอนกลางคืน
ช่วงเย็นๆหรือกลางคืนจะเป็นจะมีแสงมีมีเรือนแสงจะเรือนแสงนะครับ วันนี้ก็มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันเยอะนะครับ อืมเดี๋ยวผมจะพาเดินดูรอบๆก่อน ไปดูไปชมวิวจุดชมวิวก่อนนะครับ แล้วค่อยไป
บอม ทางนี้นะศูนย์หนึ่งศูนย์เก้า
ครับย่า
พ่อถ่ายเดียวให้ด้วยนะก็เอาชื่อไม่ได้เอา
นี่ครับ
ไม่ได้เอาความงามเอาชื่อ
อืม
นี่นี่นี่ดูชื่อก่อน
อืม
อืม
สิริน
วัดสิรินธร
สิรินธรวราร
วราราม
รอมา
าม
อ่า นี่นะครับ ช่องเม็กครับ
ภูพร้าว
ได้แล้วจะก็เยอะได้ก็ได้จบแล้วจบ
อ้าวบอม
อ่า
อ้าวใครจะถ่ายอ้าวถ่าย
อ่ะ
พี่สินกับพี่บอยจะถ่ายรูป
อันนี้ผมถ่ายวิดีโอ <laughs> ผมถ่ายวิดีโออยู่ ถ่ายวิดีโออยู่ครับ
เอามองมา
เดี๋ยวเดินรอบๆก่อนดีกว่าผม แล้วค่อยเข้าข้างใน มีศูนย์สวนพฤกษศาสตร์นะครับ นี่แล้วก็พาเดินกันไปดูรอบๆก่อน ก่อนที่เราจะเข้าไปชม <coughs> นี่ฮะ โอ้โห โอ้ช่างแตกต่าง เดิน <coughs> พอเดินเข้ามาแล้วร่มรื่นนะครับ ดูครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินรอบๆสวนนะครับ แล้วเดี๋ยวพาไปดูไปชมวิวกันสักแป๊บหนึ่ง ก่อนที่เราจะเข้าไปชมข้างใน ให้พาเดินรอบๆก่อน ก็ถือว่า สวยนะครับ นี่ ข้างในเป็นสวน เดี๋ยวผมพาไปดู วิว ด้านใน อืม ค่อนข้างร้อนนะครับ เดี๋ยวพาไปชม เอ่อ ค่อนข้างร้อน แต่ว่าก็มีที่ร่ม ให้ได้ นั่งพักกันนะครับ นี่นะฮะ อืม นี่นะฮะ ก็ ถือว่า ได้ดูวิวสวยๆ ได้ชมวิวสวยๆนะครับ อ่า เดี๋ยว อืม อันนี้ก็ คือ เขาเรียกอะไรเอ่ย เดี๋ยวนะ นี่น่าจะเป็นพระบรม สารีริกธาตุแล้วมั้งครับเนี่ย อันนี้ นี่เราพามาดูวิวข้างๆ นี่เลย นะฮะ นี่นะครับ ที่เราเห็นตรงข้างหน้าเรานี่ก็ มองไปเรื่อยๆก็น่าจะเป็นฝั่ง ฝั่งลาวนะครับ ฝั่งลาวหรือเปล่า ฝั่งลาวหรือฝั่งเขมร ฝั่งลาว เออ วิวสวยนะครับ เอาละครับ แค่นี้ก่อน พอดีร้อนเท้ามาก ต้องถอดรองเท้านะฮะ อืม เดี๋ยวเราจะไปดู ข้างในกัน เออ จริงๆถ้ามาที่นี่นะครับ มากลางคืนจะสวยกว่านะครับ สำหรับ เดี๋ยวพาเดินลัดไปเลย อืม ร้อนนะครับ โอ้โห อากาศ อืม เออ นะครับ Unseen Thailand นี่นี่ ค่อนข้างสวยนะครับ กลางคืนจะเรืองแสงนะครับ นี่นะครับ เออ จุดชมวิวชมได้สองฝั่งนะครับ อีกฝั่งนี้ก็เราจะเห็นเลย เห็นเป็นลำน้ำ ลำน้ำโขง เดี๋ยวพาไปดูก่อน
เดินอ้อมไปข้างหลัง
นี่คือพาดูนี่มานะครับ ให้เห็น นี่นะฮะ นี่รูปแกะสลักพญานาคนะครับ เดี๋ยวพาไปดูวิวก่อน พาไปชมวิวแป๊บหนึ่ง อืม นี่นะฮะ ดูสิ ดูสิ สวยมากนะครับ วิวตรงนี้ เป็นเขื่อนหรือ น่าจะเป็นเขื่อนนะครับเนี่ย ที่เราเห็นเห็นด้านหน้า น่าจะเป็นเขื่อนสิรินธร หรือเปล่า อ่า นะฮะ ก็เดี๋ยวเรา ขึ้นไปดูด้านในกันนะครับ ไป กราบขอพร นะฮะ นี่ดูตัว ดูข้างๆ ติดหนึ่งในสิบ Unseen Thailand นะครับ ค่อนข้างร้อน นะฮะ อือหือ นี่นะครับ โอ้แต่เข้ามาข้างในเย็นมากลมเย็นดี นี่ครับปู่กับย่า กำลังถ่าย